นายธนิยโคบาลตอนที่สองนะครับความเดิมเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยนะครับได้กล่าวถึงการเกิดขึ้นของนายธนิยโคบาลซึ่งมีประวัติย้อนไปจนถึงพระพุทธเจ้ามหากัสสปหรือมหากัสสปะนะครับนายธนิยโคบาลเนี่ยได้ทำบุญด้วยการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์เนี่ยจำนวนยี่สิบรูปตลอดอายุขัยแล้วก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์เสวยสุขอยู่ที่นั่นถึงสามพุทธันดรนะครับแล้วก็กลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในสมัยพระพุทธเจ้าของเรานี้แล้วก็ได้เป็นเขาเรียกว่าเจ้าของคอกวัวที่ใหญ่นะครับมีวัวเป็นจำนวนมากมีข้าทาสบริวารแล้วก็พากันไปตั้งตั้งบ้านเขาเรียกว่าตั้งบ้านอยู่บนเกาะนะครับแล้วก็ไปเสวยสุขอยู่ในธุรกิจของตนเองในกิจกรรมของตนเองจนไม่ไม่มีความทุกข์พูดง่ายๆแล้วก็ทุกอย่างพร้อมนะครับแล้วก็ลำพึงลำพันท้าทายเมฆฝนที่กำลังตั้งเขามาอยู่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ได้เล็งเห็นว่าเขาเป็นคนมีบุญครับพร้อมด้วยภรรยาของเขาด้วยเสร็จแล้วเนี่ยแต่ว่าจะต้องได้รับการเทศนาสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าจึงจะสำเร็จบุญนั้นได้แต่ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ไปในคืนนี้คืนเดียวแสดงว่าผ่านคืนนี้ไปเนี่ยความหายนะอันยิ่งใหญ่ก็จะมาถึงเขาแน่นอนนะครับเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรวจดูด้วยพระเมตตากรุณาและก็ปัญญาที่คุณนั้นแล้วก็ได้ตัดสินใจไปโปรดโดยการเหาะไปทางอากาศนะครับแล้วก็ไปยืนอยู่บนอากาศแต่ว่านายธนิยโคบาลก็ลำพึงลำพันแต่ความสุขของตนเองโดยไม่ได้สนใจพระพุทธเจ้าดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงได้ตอบโต้ด้วยการท่องคาถาตอบกลับไปแต่ ความหมายของคาถาของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยเป็นความหมายที่ตรงกันข้ามกับความสุขที่นายธนิยโคบาลลำพึงลำพันมาซึ่งผมได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่แล้วว่าความหมายของนายธนิยโคบาลนั้นเป็นโลกิยสุขส่วนความหมายของพระพุทธเจ้านั้นเป็นโลกุตตรสุขมาจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตอนที่สองเพราะฉะนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนที่สองต่อไป นายธนิยโคบาลแม้ได้ฟังคาถาที่สมเด็จพระบรมศาสดาได้ตรัสอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ถามขึ้นว่าใครกล่าวคาถานี้แต่ยินดีด้วยคำที่ตรัสที่ได้ยินแล้วประสงค์จะฟังเช่นนั้นอีกก็จึงได้กล่าวคาถาต่อไปว่าอันทกมะกสาณวิชเรกุเฉ รุณหติติเนจรันติคาโว วุฒิมปิสเหยยุมาคตัง อัทเจ ปัทยสิปวัสสะเทวะเหลือบตาเหลืองไม่มี โคทั้งหลายย่อมเที่ยวอยู่ใน ซอกอันมีหญ้างอกงาม ย่อมอดทนต่อฝนที่ตกลงมาได้ฝนเอ๋ยถ้าท่านประสงค์จะตกก็จงตกมาเถิดคำว่าซอกนั้นเนี่ยก็ได้แก่ซอกแม่น้ำและซอกภูเขาในที่ที่หมายถึงซอกแม่น้ำคำว่ามีหญ้างอกแล้วนั้นก็คือมีหญ้าเกิดแล้วคำว่าเที่ยวไปในซอกที่มีหญ้างอกแล้วก็คือเที่ยวหากินในซอกที่มีหญ้าเกิดแล้วส่วนคำว่าฝนเนี่ยหมายถึงฝนหลายอย่างมีฝนเจือลมเป็นต้นซึ่งอยู่ในพวกอลวกสูตรส่วนในที่นี้เนี่ยหมายถึงฝนธรรมดานะครับอันนี้คือความหมายของคำกล่าวของนายธนิยะนะครับโคบาลซึ่งได้ยิน คาถาที่พระพุทธเจ้ากล่าวแล้วตรัสแล้วนะครับแต่ฟังแล้วเขาลื่นหูเขาชอบครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ถามว่าใครกล่าวใครจะกล่าวก็ตามแต่ว่าฟังแล้วเนี่ยไพเราะสนอหูยิ่งนักก็เลยกล่าวคาถาต่อไปเพื่อที่จะได้ฟังคาถาต่อครับซึ่งความหมายคาถาที่สองของนายธนิยโคบาลเนี่ยก็หมายความว่าโคของบุคคลเหล่าอื่นซึ่งถูกฝูงเหลือบกัดก็ลำบากด้วยการไปในทางที่ไกลๆเดินทางไกลมีร่างกายสู้ผอมฝนตกเพียงครั้งเดียวก็ทนไม่ได้ฝูงโคของเขาเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นด้วยว่าฝูงโคของเขาเนี่ยถึงฝนจะตกสองครั้งสามครั้งก็ทนได้เพราะเหตุผลดังที่ว่ามาแล้วคือมีความพร้อมลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้แสดงการมาแห่งกับนายธนิยะผู้อยู่ในระหว่างเกาะผู้เห็นภัยแล้วทำแพใหญ่ไว้สำหรับข้ามแม่น้ำมหีซึ่งเข้าใจว่าเรามาดีแล้วอยู่ในที่ที่ไม่มีภัยแล้วความจริงเป็นผู้อยู่ในที่ที่มีภัยและเมื่อจะทรงแสดงธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจึงตรัสคาถาอันมีเนื้อความคล้ายกันแต่ไม่มีพยัญชนะคล้ายกันว่า
พุทธาหิภิสิงสุสังคตาตินโน ปรคโตวินยะโอคัง อัตโถพิสิยานวิชติ อัตถเจปัทยสิปวัสสเทวะ
ซึ่งคำตรัสหรือพระราชดำรัสพระพุทธเจ้าเนี่ยแปลว่า
ผู้ใดผูกแพไว้ดีแล้วตกแต่งไว้ดีแล้วข้ามได้ดีแล้วไปถึงฝั่งแล้วกำจัดห่วงน้ำแล้วความต้องการด้วยแพก็ไม่มีฝนเอ๋ยถ้าท่านประสงค์จะตกก็จงตกเถิด
นี่คือความหมายของคาถาที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสให้กับธนิยะโคบาลฟังนะครับซึ่งมีความหมายว่าแพเนี่ยหมายถึงไม้ที่มัดผูกไว้อย่างแน่นหนาส่วนธรรมวินัยของพระอริยะก็คือทางของอริยะคำว่าทางนั้นมีชื่อเรียกหลายอย่างเรียกว่ามรรคก็มีปัจฉะก็มีปัฏฐะก็มีปันถะก็มีอัญญสะก็มีวุฒหายนะก็มีนาวาก็มีอุตรเสตุก็มีกุละก็มีพิสิก็มีสังกมะก็มีแดนแห่งความไกลก็มีควรทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสอนนายธนิยะด้วยคาถานี้ว่าธนิยะ
เธอผูกแพไว้แล้วข้ามแม่น้ำมหีมาอยู่ที่นี่เธอจะต้องได้ผูกแพอีกแม่น้ำก็จำเป็นจะต้องข้ามทีนี้ไม่ใช่ที่ควรจะไปส่วนที่อันเรารวมองค์มรรคผูกไว้ด้วยญาณในจิตดวงเดียวชื่อว่าเป็นแพอันเราตกแต่งไว้ดีแล้วเพราะเป็นแพที่บริบูรณ์ด้วยโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเพราะเป็นแพที่ถึงมีรถอันเดียวที่ชื่อว่าใครๆในเทพธิดาและมนุษย์ไม่อาจแก้ได้เพราะเป็นแพที่ไม่ก้าวก่ายกัน ที่ไม่ต้องมีการผูกอีกเราเป็นผู้ข้ามด้วยแพนั้นได้แล้วก็ไปสู่ประเทศคือฝั่งที่เราปรารถนาไว้แล้วเมื่อก่อน และเมื่อเราไปก็ไปถึงแห่งใดแห่งหนึ่ง มีโสดาบันเป็นต้น เราไปถึงฝั่งโน้นแล้วชื่อว่าถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวงอันเป็นที่สิ้นอาสวะทั้งปวงหรือถึงนิพพานอันสุขุมและปลอดภัย
นี่คือความหมายของคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสเราจะเห็นว่าตรัสกันคำของธนิยะโคบาลกับพระดำรัสของพระพุทธเจ้าเหมือนคล้ายกันแต่ว่าเป็นถ้อยคำที่อยู่กันคนละโลกครับก็คือโลกิยะเนี่ยเป็นของนายธนิยะโคบาลโลกุตละเนี่ยเป็นความหมายของคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสนะครับแต่เราก็ดูแล้วว่าครั้งแรกเนี่ยนายธนิยะโคบาลฟังแล้วรื่นหูฟังแล้วสบายใจจึงอยากฟังคาถาที่สองต่อไปดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสคาถาที่สองซึ่งเจาะจงลงไปถึงธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้มา แล้วก็เป็นการชี้แนะแนวทางให้กับนายธนิยะโคบาลโดยตรง ซึ่งความหมายตรงนั้นเนี่ยพระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายไว้เยอะแม้กระทั่งคำว่าทางนะทางเนี่ยถ้าผู้ที่เรียนบาลีมาจะรู้ว่าคำว่าทางเนี่ยไม่ใช่แปลมาจากคำว่ามรรคอย่างเดียวนะฮะยังแปลมาจากคำอีกหลายๆทางเลยหลายๆคำตามที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าการตอบโต้ด้วยคาถาพระบาลีกับนายธนิยโคบาลผลจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามต่อไปครับ คราวนี้พระพุทธองค์มีประสงค์จะแสดงให้เห็นว่าเราไม่ต้องการแพอีกแล้วเพราะเราไม่ต้องข้ามอีกจึงตรัสว่าฝนเอ๋ยถ้าท่านประสงค์จะตกก็จงตกมาเถิดคำของนายธนิยะและพระพุทธเจ้าซึ่งว่ามาได้แล้วนี้ทั้งหมดนี้นะครับก็ถ้าหากว่าเป็นการตอบโต้กันซึ่งเป็นภาษาบาลีโดยเฉพาะเนี่ยก็จะรวบรวมเอาไว้ได้ดังนี้นะครับโดยนายธนิยะเนี่ยกล่าวว่าอนันทอนันทกะมกสานวิชเรกัจเฉ รุนหติเนจรันติคาวูวุฒัมปิสหายยุมัคคตังอะทะเจ ปัทยสิปวัสสเทวะส่วนคาถาของพระพุทธเจ้ามีว่าพุทธาหิพิสิสุสังคตาตินโนปรคโต วินยะโอขังอัตโถพิสิยานวิชติอัตถเจปัทยสิปวัสสเทวะครั้งนั้นนายธนิยะได้ฟังคาถานั้นแล้วก็อยากจะฟังให้ยิ่งขึ้นไปจึงได้กล่าวคาถาใหม่ขึ้นมาว่าโคปีมะมะอัสวาอโลลาทีครตังสังวาสิยามนปาตัสสานะนู นะสุนามิกินจิปาปังอัตเจปัทยาสิปวัสสเทวะซึ่งแปลว่านางโคปีของข้าพเจ้าเป็นผู้เชื่อฟังเป็นผู้ไม่โลเลข้าพเจ้าอยู่ร่วมกันมานานแล้วเป็นที่ชอบใจของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินความชั่วอย่างใดๆของนางโคปีเลยฝนเอ๋ยถ้าท่านประสงค์จะตกก็จงตกมาเถิดตรงนี้นะครับพระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายคำของ นายธนิยโคบาลบอกว่าคำว่าโคปีหรือนางโคปีเนี่ยมันหมายถึงภรรยาของเขานะฮะส่วนคำว่าเป็นผู้เชื่อฟังเนี่ยก็คือเป็นผู้กระทำตามถ้อยคำ นะครับเป็นผู้คอยฟังว่าจะให้ทำอะไรเรียกว่ามีภรรยาเป็นผู้ว่าง่ายพูดง่ายๆนะครับ ก็ยังพูดถึงเรื่องทางโลกอยู่ดีนะครับก็ยังพูดถึงเรื่องทางโลกคือความสุขทางโลกของตนเองนายธนิยโคบาลเนี่ยนะครับตั้งแต่ทำบุญกับพระอรหันต์ในสมัยพระพุทธเจ้ามหากัสสปะแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแต่ความสุขไปอยู่ในเทวโลกก็มีความสุขลงมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีความสุขเพราะฉะนั้นจะกล่าวถึงแต่ความสุขที่เรียกว่าเป็นโลกิยสุขเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อฟังพระพุทธเจ้าก็รู้สึกว่าเออแปลกแปลกแปลงๆแต่ว่าเขาก็ยังอยากฟังต่อไปโดยที่เขามีนิสัยคือมีบุญญาบารมีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเมื่อเขายัง อยากฟังต่อไปพระพุทธองค์เนี่ยซึ่งเป็นเจโตปริยญาณสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้วก็คือรู้จิตใจรู้อนาคตอยู่แล้วจะตรัสว่าอย่างไรต่อไปและเมื่อไหร่ทั้งสองคนจะคุยกันตรงๆเสียทีก็ต้องติดตามต่อไปครับ ลำดับนั้นเมื่อพระพุทธองค์ได้สดับคำของนายธนิยโคบาลแล้วก็มีประสงค์ที่จะสอนนายธนิยะซึ่งผู้ยินดีต่อนางโคปีซึ่งภรรยาของตนเองนั้นก็ได้กล่าวคาถาอีกคาถาหนึ่งขึ้นมาว่า
ตังมะมะอัสสวังวิมุตตังทีฆรตังปริภาวิตังสุทันตังปาปังปนเมนวิชติอัตถเจปัตถยสิปวัสสเทวะ
ซึ่งแปลว่า
จิตของเราเป็นจิตที่เชื่อฟังเป็นจิตที่หลุดพ้นเราได้อบรมมานานแล้วได้ฝึกหัดดีแล้วความชั่วของเราไม่มีฝนเอ๋ยถ้าท่านประสงค์จะตกก็จงตกมาเถิด
คำเหล่านี้พระอรรถกถาจารย์ท่านก็แปลเอาไว้ให้ฟังนะครับแต่ว่า เท่าที่ได้แปลให้ดูแล้วนะครับก็คงไม่ต้องดูความหมายต่อไปผมก็เข้าใจว่าทุกท่านก็ที่ฟังมาทั้งหมดแล้วก็น่าจะพอเข้าใจว่าพระพุทธองค์ตอนนี้พยายามที่จะดึงนายธนิยโคบาลเข้ามาสู่ทางธรรมซึ่งจะดึงได้หรือไม่นายธนิยโคบาลซึ่งเราดูแล้วนี่แนวโน้มน่าจะมาจริงๆแล้วจะมาไหม แล้วเขาจะต้องเผชิญกับมหันตภัยก็คืออุทกภัยใหญ่หรือไม่ พระพุทธองค์จะห้ามภัยเหล่านั้นได้หรือไม่ เราต้องติดตามตอนต่อไปแล้วครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะฮะ ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์ไป เพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศลเยอะๆ ผู้คนดูเยอะๆนะครับ แต่อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดรูปกระดิ่งไว้นะครับ ธนิยะตอนที่สาม ผมอัปโหลดขึ้นมา ท่านจะได้ดูเป็นคนแรกครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ